ชวนเล่น Challenge
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้โดนผู้ชายรุมอีกแล้ว <laughs> ลุมตี <laughs> กลับมาพบกับชวนเล่น Challenge นะคะ รายการที่จะชวนเพื่อนพ้องน้องพี่มาเล่นกันแบบมี challenge วันนี้นะคะเจนนี่ชวนน้องของเรามาถึง2คนนะคะ <laughs> ตายแล้วอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนมาน้องอู๋จุนและน้องกันต์สมายค่ะ อยู่กับสองหนุ่มหล่อนะคะ จาก SOTUS The Series นั่นเอง อยากเข้ารับน้องเลยอ่ะ รับพี่บ้างได้ไหม
อยากวางไหม
หรืออยากจะลุกพี่ก็ได้นะ
อันนี้กลัวกลัวแทน
<laughs> ในเรื่องรับบทเป็นอะไรกันบ้าง
รับบทเป็นเปรมครับ
เป็นพี่ปีสามอันนี้เป็นทิวปีหนึ่งครับโดนวาก
เป็นไงบ้างตอนนี้ on air ไปแล้วถามกันต์สมายก่อน
ก็ ดีนะฮะดีดีดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลย
ไม่ต้อง keep character แบบ cool ๆพี่ๆแบบพี่ว้ากอะไรขนาดนั้นก็ได้มั้งเอาแบบรั่วๆกันเหมือนตอน
เออ ไม่
โชว์ตัวตน
ที่เราไป
อ่ะดีดีเอาดี ดี
ดียังไง feedback จากคนรอบข้างก่อน ของกันต์สมายมีใครพูดถึงอะไรไหมเพราะเราเป็นพี่ว้ากนี่
feedback ก็มีคนแซว
มึงไม่เกลียดเหรอกูยังเกลียดมึงเลยนะไม่คนอื่นไม่เกลียดเหรอ
อ้าวเหรอ มีเกลียดบ้างมีแซวบ้าง
คำว่าบ้างเองเหรอ
ก็เยอะอยู่อ่ะเออเยอะอยู่ก็ได้เยอะอยู่ก็ได้เออ
อันนี้ได้ถามเขาว่าเกลียดว่าจากละครหรือว่าจากนิสัยส่วนตัวหรือ
ตัวเปล่าวะ
ป้าเขาอาจจะแบบ
จากละครจากละคร
โอเคอ่ะอู๋จุนบ้างทิวในเรื่องเป็นประธานรุ่น
อ่ะ ครับผมเป็นประธานรุ่นครับ
เป็นประธานเรียนมหาลัยปกติคือ
ไม่เป็น <laughs> ตั้งแต่ตอนที่ฉายไปเนี่ยว่าเป็นประธานรุ่นมีแต่เพื่อนมาถามว่า
ไม่ได้เป็นคือไม่ได้แบบ
รุ่นมึงจะรอดเหรอวะอะไรประมาณนี้
มาเข้าเรื่องคู่ขวัญดีกว่าจริงๆสองคนนี้ไม่ใช่เป็นแบบคู่กันไม่ได้เป็นแฟนกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่
ในเรื่องอะฮะ ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
แต่ว่า กันต์สมายจะมี เหมือนคู่จิ้นอะไรอย่างนี้อยู่ด้วย
ก็ มี มีชื่อให้บอกชื่อไปเนี่ย
จะบอกบ้านเลขที่เขาก็ได้ให้เขาไปตามสืบเองก็ได้จริงๆบอกชื่อ
ชื่อวาด
น้อง น้องว่าซึ่งในเรื่องเล่นเป็นฟลุก
ไม่ใช่ฟุกเรื่องเป็นว่า
ไม่ใช่ฟลุกเล่นเป็นวาด
เออ เออ
ไม่ <laughs> ไม่ว่างเหรอแต่ตามดูย้อนหลังอยู่กับฟลุกอย่างนี้แต่วันนี้มีเรื่องสนุกสนุกให้ทำกัน
อ่า
เรามีเกมให้เล่นกันนะฮะกับเกมที่มีชื่อว่าสุ่มหีบหนีบเกียร์ โอ้โห และกติกาของเรานะคะนั่นก็คือผู้เล่นเกมนะคะจะต้องใส่หมวกตะปูและใส่หน้ากากออกซิเจนกะปิก้อนต้องใส่หมวกแล้วก็ใส่ หน้ากากออกซิเจนที่มีกะปิก้อนอยู่ข้างใน
แล้วเล่นในนี้ด้วย
ถูกแล้วก็นั่งบนลูกบอลนะคะแล้วก็ ผู้เล่นเนี่ยจะต้องเด้งลูกบอลไปจิ้มลูกโป่งให้แตกโดยเราจะมีลูกโป่งอยู่ที่20 ลูกแต่จะมีเพียง1ลูกเท่านั้นที่มีกุญแจที่เอาไปไขกล่องสมบัตินะคะให้ได้เมื่อไขกล่องสมบัติเสร็จปุ๊บเราก็ต้องใช้ปากหาเกียร์ให้เจอใครใช้เวลาน้อยที่สุดชนะ มาฉันเริ่มเล่นก่อน โอเค อยู่ในท่าเตรียมแล้วตอนนี้นะคะ เอ้ยเหรอ ก็อยากให้ได้กลิ่นกะปิบ้างอ่ะ ดิอย่าให้ฉันได้กลิ่นอยู่คนเดียวสิ
5 4 3 2 เริ่ม
มีใครเลื่อนลูกโป่งหรือเปล่าทำไมกูเด้งไม่โดนเลย
โชคดีเลย
น้ำลายหกเลย
ทำไมโชคดีจังวะนี่20 ลูก
ว้ายใส่ได้แล้ว แล้วอะไรอ่ะอุ้ยต้องใช้ปากหาเกียร์เหรอ มันคืออะไรวะเนี่ย
อ้า อ้า อ้า
โอ้ยจะโอ๊ย
นี่คืออะไรอ่ะ
เกียร์ไงนี่โอเคเมื่อกี้ฉันทำไปได้แล้วคนแรกนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันนะคะเมื่อแข่งเสร็จ3คนว่าใครทำเวลาไปได้น้อยที่สุดคนที่2ต่อไป
โอ้เหม็น
และตอนนี้ฮะอู๋จุนก็พร้อมในชุดแบบต่อสู้รบของเราแล้วนะคะ พร้อมแล้วนะเดี๋ยวเอาหน้ากากขึ้นนะแล้วพี่จะให้สัญญาณว่าจับเวลาแกเล่นได้เลยนะ
ไม่จะอ้วก
จับเวลา แล้ว เร็ว ต้อง อย่าไปบอกอย่า ยังไม่เจอยังไม่เจอ ยัง
โอ้ยตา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 ย
ผิดกล่องหรือเปล่าวะ
โอ้ยไอ้เนี่ย
เอามาคลิปเอามาเคคุณข้ามแล้ว หยุดเวลาหยุดเวลา
พี่จะอ้วก
เฮ้ยยัง หยุดเวลา
เลียเก่งมาก
โอเคและคนสุดท้ายนะคะถึงคิวของกันต์สมายแล้วเราจะให้กันต์สมายปั่นจิ้งหรีดก่อน3 ครั้ง
ดีมากเลย
มันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงไว้นี่
เพิ่งคิดเมื่อกี้ทำไมอ่ะ
ไม่
ครอบหน้ากาก
แพ้แต่ขอบหน้ากาก
5 4เฮ้ยมันหลวมมาเดี๋ยวมันก็หลุดอ่ะ
กูไม่น่าเป็นคนสุดท้ายนี่คือตั้งใจใช่ไหมคนเป็นคนสุดท้ายเพราะอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เราเพื่อความยุติธรรมมันเดี๋ยวมันล่วงเดี๋ยวมันก็แบบ
พี่เจนี่ระวังเข็ม
หน้าเจนนี่ไปเลยนั่นน่ะ
ระวังเข็ม
โอเคพร้อมนะอ่ะขอไว้ จับเวลา อย่าดูอย่าดู อย่าดูอย่าดูอย่าดู ถอยหลังถอยหลัง
พี่แปรมพี่แปรมพี่แปรม
เร็วพี่วางพี่วาง สูงไป ห้ามแรงห้ามแรง40แล้วเรียกหลายที ไปแล้ว
ช้าๆก็ได้ช้าๆก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวหันมาคุยกันก่อนดิ
ฮะ
คุยอะไรเล่า
ว้าว
อะไรหยิบ หยิบ
โอ้ เฮ้ยหมดเวลาแล้วเนี่ย
โอ้โห เอ๊ หยุดเวลา แข่งกันไปจบเรียบร้อยแล้วนะคะ
พี่ไอ้
มั่นใจมากงานมั่นมาอีกแล้วว่า ฉันไม่น่าจะแพ้
ไม่มี
อย่ามั่นมากอย่ามั่น
มาดูผลคะแนนกันดีกว่าคนที่ทำคะแนนได้น้อยที่สุดจะชนะไปนะคะคนที่โดนลงโทษคือเยอะที่สุดใน3คนคนแรกพี่เจนนี่ได้กี่วินาทีคะ
บอกคนที่สองก่อนดีกว่า
บอกคนกลางก่อนคนที่สอง
คนกลางทำไปได้1 นาที 40 วินาที
1 นาที 40 วินาทีนั่นก็คือ
นั่นก็คือ อูจุน
ไอ้รอดใช่ไหมพี่ไอ้รอด
ประกาศแบบนี้บอกคนแพ้มาเลย
กูว่าไม่เหลือ กูว่าไม่เหลือ
ไอ้นี่แทงสองลูกได้เนี่ย
แต่ฉันจะไปช้าตรงอื่น มาคนที่ทำคะแนนได้เยอะที่สุดได้เท่าไหร่
และคนที่ทำคะแนนได้เยอะที่สุดเนี่ยเร็วมากคะแนนได้น้อยที่สุดก็คือพี่เจนนี่
ทำไป
1 นาที 7 วินาที
คนแพ้
อันนี้ก็รู้แล้วสิ
ใช่ได้แก่กันจะมา
เอามันก็รู้
ทำไปกี่วิอะกี่นาที
1 นาที 45
วายแพ้ไปนิดเดียวเองอะ
เฮ้ย 5 วิ 5 วิหน้ามันเกลียดแล้ว
โอเคอะและบทลงโทษของเรานะคะนั่นก็คือให้คนแพ้นะคะโดนไม้หนีบผ้า10 ตัวนะคะหนีบตัวโดยมีเชือกร้อยผ่านไม้หนีบผ้านั้นนะคะหนีบครบเสร็จปุ๊บให้ดึงไม้หนีบผ้า
โอ้ ขาอ่อน
เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บมันหมดกันนิดเดียวอีกแป๊บแป๊บนะอีกแป๊บแป๊บนะเดี๋ยวจะเลยจะหายไปเจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิด
เพื่อนนี่ถีบแล้วพี่เจนนี่
ขออุปกรณ์ทำโทษค่ะมาใครอยากให้หนีบตรงไหนบอกได้เลยนะคะมาพร้อมแล้วมาอู๋จุน
นี่เลยนี่เลย กัน
เฮ้ยเอาจริงๆมันเป็นรอยนะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย
วันนี้กันหูขาด
โอ๊ย
อะไร
ไอ้มันเจ็บ
ก็เร็วๆสิก็เร็วๆสิ
โอ๊ย
ก็เร็วๆสิเอามือออกเอามือออก
โอ๊ย
อดทนอดทน
เบาเบาเบา มันเป็นรอยมันเป็นรอย
เราอดทนก่อน
เอา หัวออกอันนึงเอาหัวอันนึง เดี๋ยวหูขาด
พร้อมแล้วเอาเร็วอู๋จุนเร็วอยู่เฉยๆจะดีกว่าแล้ว โอเคพอแล้วพี่ก่อนนะ วันนี้ไปไหนต่อเลยเปล่า เอาไว้ เอาไว้
มันไม่หลุดด้วย
อู๋จุนก่อนมีสองเส้นอู๋จุน
อันนี้มันโดนเสื้อหรือว่ามันโดนนม
โดนนม โดนแล้ว
เอามาหนึ่ง สอง เฮ้ยคนเลยหนึ่งสอง เฮ้ยทุกคนมาดูดิพี่เป็นรอยเลยทุกคนเนี่ย
คุณดูความภูมิใจกันเนาะ
อดทนหน่อยดิครับเฮ้ย เล่นเกมเข้าไปเมื่อกี้โดนทำโทษโอ้ยน่าสงสารมากเลยถามความรู้สึกถึงกลัวอ่อนดีกว่าอ่ะ
ครับ
อู๋จุนเป็นไงบ้างเกมเมื่อกี้
ทุลักทุเลมากเลยพี่อูดูอะไรชวนเล่น challenge ของไอ
อ่า
อะไรนะท็อปแท็บของไอไว้มันกุ้งกิ้งมุ้งมิ้งถ่ายคำของพี่เตพี่นิว
อ่า อ่า
ถ่ายสัตว์ทำไมนี่มันได้ดมกะปิแบบว่าทุลักทุเลมากเลยแต่มัน
เราต้องมีหลายเกมเห็นเมื่อกี้ตอนที่ไปเจอวิปครีมอะร้องไห้ด้วยอะ
สนุกดี นึกว่าจะแพ้แล้วอะ หนักเลยอันนั้นหนักกว่ากะปิอีกเกลียดพี่พิมพ์มากเลย
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ใกล้ฉันจนแบบ
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
อ้วกแตก
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
มองอะไรคะ
เนี่ย
รู้สึกยังไงบอกไปสิคะ <laughs> โอ้ยเจ็บตรงไหนไหมอ่ะ
มันเป็นรอยอยู่เลยอะพี่มันเป็นรอยอยู่เลยอะ
อิจฉาละสินี่พี่วักหุ่นแน่นมาก <laughs> เจ็บไหมเจ็บไหม
อยากด่าไม่รู้จะด่าอะไร
<laughs> ให้ชวนมาอีกมาไหม
ต้องมาอีกเหรอ
นัดล้างตาไงต้องมีนัดล้างตา
ไม่เอาละ
ทำไมยอมแพ้ง่ายล่ะ
พอดีกว่าแค่นี้ดีกว่า
โหอะไรวะอ่ะโอเคสนุกสนานกันไปแล้วเนาะสนุกมาก
ชนะ
ฝากผลงาน
ชนะ
ใครสนุกใครสนุก
เนี่ยสองคนเราสนุก
อ๋อสองคนสนุกอ๋อ
ไม่สนุกเหรอ
สนุกดี โอเคอยู่รายการนี้มันโอเคอยู่
โอเคสนุกสนานรื่นเริงกันไปแล้วเนาะเดี๋ยวคุยถึงเรื่องผลงานก่อนดีกว่าตอนนี้มีอะไรให้ติดตามบ้างบอกไปให้หมด
ครับก็มี SOTUS The Series นะครับทุกวันเสาร์ 4 ทุ่ม ช่องวัน 31 ครับผม
และหรือดูย้อนหลังกันได้ที่
LINE TV นะฮะเที่ยงคืนตรงเลยครับผม
โอเค แต่อยากจะพูดคุยหรือว่าแอลเอิญอะไรอย่างนี้สองคนมีช่องทางให้ติดต่อติดตามอะไรได้บ้างเต็มที่
ครับก็มีทาง IG นะครับกันต์สมายนั่นเอง
ค่ะ
อ่าฮะ
อูจุน
ครับผม IG ครับอูจุนครับ OAUJUN ครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากขอบคุณค่ะ
ครับ
ไว้พระลูก
ต้องวัน
ค่ะพี่วากับน้องเฟรชชี่นะ
เอาใหม่เอาใหม่ 5 4 3 2
ขอบคุณค่ะ อุ้ย อ๋อ ลุกไม่ทันโอเคติดตามชวนเล่น challenge นะคะได้ใหม่ครั้งหน้าเจนนี่จะชวนเพื่อนพ้องน้องพี่คนไหนมาเล่นแบบมี challenge ติดตามได้ทุกวันหวย ค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วิดพื้น50
คุยกับใคร <laughs>
ไม่รู้เลย